สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARIT PODCAST ดิฉันจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ NotebookLM NotebookLM คือ AI ตัวใหม่จาก Google ที่ถูกพัฒนาภายใต้ Google Labs โดยมีเป้าหมายเพื่อเป็นผู้ช่วยส่วนตัวด้านการอ่านและสรุปเอกสาร โดยจุดเด่นของ NotebookLM คือการเชื่อมต่อกับไฟล์ที่คุณอัปโหลดโดยตรง เช่น PDF Google Docs หรือไฟล์โน้ตต่างๆ แล้วเข้าใจเนื้อหาเหล่านั้นแบบเจาะลึก พร้อมตอบคำถาม สรุปใจความสำคัญ หรือแม้แต่ช่วยคุณเรียบเรียงไอเดียใหม่จากสิ่งที่มีอยู่แล้ว ข้อดีของการใช้ NotebookLM คือ เราสามารถเปิดสองหน้าพร้อมกัน เช่น อ่านไฟล์พร้อมจดโน้ต หรือถามคำถามระหว่างฟังเสียงได้แบบไม่ต้องสลับไปมา นี่คือจุดที่น่าสนใจมาก ๆ และอาจทำให้คุณเปลี่ยนใจจาก AI ตัวอื่น ๆ มาซบไหล่ AI ตัวนี้ เพราะว่าฟีเจอร์หลักของ NotebookLM คือ มันสามารถตอบโจทย์ทั้งผู้เรียน นักวิจัย ทีมงาน ไปจนถึงองค์กรขนาดใหญ่ ด้วยฟีเจอร์เด่น เช่น 1. NotebookLM รองรับการอัปโหลดแหล่งข้อมูลหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น เอกสาร PDF เว็บไซต์ วิดีโอ YouTube ไฟล์เสียง Google Docs และ Google Slides 2. ได้คำตอบไว ไม่ต้องหาเอง ไม่ต้องเปิดแท็บเยอะๆ เพื่อหาคำตอบ แค่ถามคำถามในแชท NotebookLM มันจะดึงคำตอบให้จากแหล่งข้อมูลที่เราใส่ไว้ พร้อมอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆ ใครไม่เก่งภาษา ไม่เก่งเทคนิคก็ใช้งานได้ 3. AI ที่มีอ้างอิงให้ทุกคำตอบ NotebookLM ไม่ได้ให้แค่คำตอบมั่วๆ มันมีการอ้างอิงให้ด้วยว่าเอามาจากตรงไหนของเอกสารที่เราใส่เข้าไป เพิ่มความมั่นใจ ใช้อ้างอิงเวลาทำงานหรือเรียนได้แบบไม่ต้องกลัวผิด 4. AI ที่สามารถเปลี่ยนข้อมูลเป็นเสียงพูดหรือพอดแคสต์ NotebookLM สามารถเปลี่ยนเนื้อหาที่คุณอัปโหลด ให้กลายเป็นเสียงบรรยายสรุป ในรูปแบบ Audio Overview ได้ทันทีด้วยคลิกเดียว เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเรียนรู้ระหว่างเดินทาง หรือใช้ฟังซ้ำเพื่อทำความเข้าใจเนื้อหาซับซ้อนได้ดีขึ้น นอกจากนี้แล้วยังมีฟีเจอร์ Interactive Audio Overview เปิดประสบการณ์ใหม่ในการเรียนรู้แบบสนทนา ผู้ใช้สามารถกดจอยแล้วพูดคุยกับ AI Host ได้โดยตรง เช่น ถามคำถามเพิ่มเติม หรือขอคำอธิบายในแบบที่เข้าใจง่ายขึ้น ราวกับมีติวเตอร์ส่วนตัวอยู่ข้างตัวตลอดเวลา และทั้งหมดนี้ก็คือ NotebookLM เครื่องมือที่ช่วยให้การอ่าน วิเคราะห์ และสรุปข้อมูลเป็นเรื่องง่ายและเป็นระบบมากยิ่งขึ้น หวังว่าตอนนี้จะช่วยให้ทุกคนเห็นภาพการนำ NotebookLM ไปใช้งานได้ชัดเจนมากขึ้น ขอบคุณทุกคนที่รับฟังพอดแคสต์ ARIT ในตอนนี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไป สวัสดีค่ะ